มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งทักมาถามว่ารถใหม่ควรทำประกันชั้นไหนดีครูพี่เครือขอแนะนำให้เป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะ เพราะประกันชั้นหนึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากที่สุด เช่น รถยนต์สูญหาย รถยนต์ไฟไหม้ รถยนต์น้ำท่วม ประกันชั้นหนึ่งจะจ่ายเต็มทุนประกันนะคะ และหากขับรถไปชนคู่กรณี หรือไม่มีคู่กรณีก็ตาม เช่น ชนต้นไม้ลงข้างทาง เบียดเสาบ้าน แบบนี้ประกันชั้นหนึ่งก็ซ่อมให้นะคะ ประกันชั้นหนึ่งของครูพี่เครือนะคะ รับรถถึง สิบห้า ปี และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ประกันชั้นหนึ่งของเราจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบเต็มรูปแบบให้กับลูกค้าของเราทุกกรมธรรม์นะคะ เช่นหากรถของลูกค้าเกิดเสียระหว่างทางไม่สามารถวิ่งต่อได้ แต่ไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมีรถสไลด์มารับรถของลูกค้าส่งอู่หรือศูนย์บริการให้ฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถใช้ได้ปีละ สาม ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นทำประกันต้องทำกับมืออาชีพนะคะ ด้วยรักและความห่วงใยจากครูพี่เครือ ที่ปรึกษาประกันภัยทีมดรอาจารย์แดงค่ะ